โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูอาชีพหนึ่งนะครับ ของแนทนะครับ ซึ่งเป็นน้องที่เล่น RC ด้วยกันนะครับ วันนี้จะมาดูน้องแนท ทำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพโดรนนะครับ โดรนเกษตร นะน้องออกมาทำได้แล้ว 3-4 เดือนแล้ว ทีมงาน Diamond Drone นะครับ เครื่องปั่นไฟเป็นดีเซลเลยเนาะ
เงียบเดียว
เงียบดีก็พอได้เนาะ
ครับ
เราเจอแนทแล้วเราแว้นวันนี้แว้นมอเตอร์ไซค์มาเส้นตะลุกดูไงพี่เคยขี่จักรยานมาเส้นเนี้ย
ไกลปะไม่ไกลเท่าไหร่อะ
10-26 โล
ใกล้กว่าบ้านผมอีกนะ
จริงอ่ะ พี่ก็เคยขี่จักรยานมาเนี่ยรอเส้นเนี้ยเข้าไปคือไอ้นั่นน่ะ
เอาน้ำมาเดียวจะไปพ่นต่ออีกแปลงที่บ้านเขาเนี่ยเดี๋ยวตามไป
เออโอเค
แล้วเมื่อกี้มีคนโทรมาหาอีก
ทำไมอ่ะ
ไปต่อแถวหนองฉาง
เงี้ย
ครับ
อันนี้มาตั้งแต่กี่โมงเลยถึงเนี่ย
ถึงนี่ 4-5
4-5 นะโอ้
แปลงนี้50 ไร่อ่ะ
เนี่ยนะที่แวะเราไอ้ที่เส้นนี้ทั้งเส้นนะ
สุดนู่นอ่ะ
50 ไร่
เนี่ยรวมอันนี้ด้วยอันนี้47 กว่า
เหรอก็เลยได้ห้าวันนี้ได้ห้าตรงนี้50 กว่าไร่
ที่นี่เดี๋ยวไปที่บ้านเขาอีก22 72อันนี้ผมพ่นไปหลายรอบ
เนี่ย แม่สภาพโดนรับงานนี่มันต้องมีมอมบ้างละ
4 เดือนกว่าอย่างเงี้ยนะ
เออ
เก่าวะ
ไม่เท่าไหร่ละ ถือว่าไม่เท่าไหร่ละ พ่อเหรอครับ
ครับพอ
สวัสดีครับพ่อครับ
ลูกน้องเที่ยววันนี้ อันนี้ยาหนอนเลยนะอันนี้ยาแรงเลยนะ
ฮอร์โมนเหรอเอ้ยเป็นค่ากำจัด
ฆ่าหนอน
ค่าหนอน
ครับ อันนี้เอาฆ่ามันแรงอย่างเดียว มีฮอร์โมนเนี่ยนิดเดียว รุนแรง
รุนแรง คือถ้าเกิดเราเคย มาทำที่นี่แล้วเราก็มีข้อมูล
ก็มีพี่แต่ส่วนมาก
ก็ ต้องวาดใหม่เหรอ
ตะเคลื่อน
เหรอแล้วแน็กวาดใหม่เหรอ
ไม่ว่าอันนี้เดี๋ยวเล็งดูอีกที
ระบบทัชนี่เหมือนโทรศัพท์เลย
ครับคล้ายๆ
ไม่มีดีเลย์
ครับ เนี่ยไม่น่าเคลื่อนมาก
ครับหลังจากขั้นตอนเตรียมลำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แม็กก็มาทำการวาด นะครับดูพื้นนา ดูพื้นที่นะครับ ทำการวาดแผนการบิน อย่างนาเนื้อนี้ก็จะมีสายไฟ นะครับระหว่างคันนานะครับอันนี้ก็ แม็กก็จะมาเดินดูกัน
น่าจะเคลื่อนเท่าไหร่
พร้อมบิน ครับนี่นะ วันนี้ไลฟ์สดไปเนี่ย ไลฟ์ยังไม่วันนี้ไลฟ์สดปกติเห็นไลฟ์สด
ไม่ค่อยไลฟ์ส่วนมากไลฟ์ก็ว่าง ถ้ามีลูกน้องมาพ่อผมไปผม
อ๋อใช่ถ้ามีลูกน้องใช่ให้ลูกน้องทำ
บังคับอย่างเดียว
หมดละ
ยังครับ
อ๋อ
ใกล้แล้ว
ไปต่อ
มันจะหมด ตรงนู้นเลยไกล
จริงๆละอองยาก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะเพราะว่ามันทำงานไกลจากเราค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็มีบ้างใกล้ๆบางทีก็โดนบ้างอดไม่ได้
อืมเราก็ต้องระวัง
แต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่โดนแล้วเราอยู่ห่างไงแต่บางที่เราอยู่ชิดอะไรเงี้ยเวลาจะโดนตอนเก็บขอบอะไรเงี้ย
อืม
นี่มันจะไปหมดไกลก็เอากลับมาเลยก็ได้นะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะไปเริ่มใหม่ใช่ไหมแน็ก
แล้วมันก็ไปจุดนั้นแหละพี่เนี่ยมัน mark แดงไว้นะเห็นไหม
เออ เออ
ครับ
เรียกกลับมาละ
ใช่
อันนี้เรียกแบตหมดหรือน้ำยาหมด
ไม่หมดอะมันยาจะไปหมดไกลไง
อ๋อ
เราก็ไม่ต้องให้มันไกลถ้ามันไกลเท่ากับเรากลับมาฟรีไกลแล้วก็ไปใหม่ไกลนะครับ
อ่า อ๋อหลังนี้เราเอากลับมาก่อน
ใช่ครับกลับมาก่อน
แล้วก็เติมน้ำยาใหม่
ครับ
เมื่อกี้แน็กเรียกกลับมานี่กลับมาอัตโนมัติเหรอ
ไม่ผมบังคับ
เรากลับเองเอออย่างเงี้ยแหละเราได้เปรียบตรงนี้แหละ
ผมกลับ ถ้ากลับมาเองได้เหมือนถ้าคนมือใหม่
มันก็ต้องเมื่อกี้ไปทางนู้นใช่ไหมมันก็ต้องกลับทางนู้น
ไม่มันถ้าเรียกกลับอัตโนมัติหรือว่าให้มันทำ auto พี่มันจะผ่าอย่างเดียว
อืม
จะเป็นฉากอย่างเดียว
อ่า
ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ผ่านี่ไปอะ
เหรอ
แต่มันไม่ชนหรอกถ้าเราเปิดเรดาร์มันก็หยุด
อ่ะ อ๋อ แต่ควรจะผมว่าไม่ เรียกกลับแบบหันมาดีกว่าเนาะ
แต่มันช้าเนี่ยสมมติอันนี้ผมรู้อยู่ตรงไหนผมก็โหลดปุ๊บ
เออ อ่า
จริงๆเราสไลด์ไปมันก็ไปเลยแต่ทีนี้มันช้ามันค่อยๆไปอะ
เออ
เราขับไปไวกว่า
อันนี้เราจัดให้อันนี้เราไปเลยอันนี้เราขับเองแน่นอน
ครับ ใช่ แบตก็จะ
นี่แถอันนี้แถข้างมาเลยใช่ไหมหรือหน้าลำวะ
หน้า
หน้าลำ
ครับ มันก็จะไปใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวมัน เนี่ยหน่อยนึงเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวมันก็ไป
อ่า
พอไปถึงปุ๊บมันก็หย่อนระดับให้ได้ 2.5 เมตรเนี่ยแล้วก็พ่น
เฮ้ย เริ่มฉีด
แล้ว จริงๆกด Return to Home เนี่ยมันก็มาเหมือนโดรนน่ะแต่มันช้ามันค่อยๆมา
มันก็รัดโถมันก็รัดเหมือนกัน
ลัดเหมือนกันไม่มีการอ้อม
แล้วไม่มีมันไม่มีไม่ได้ hop ขึ้นสูงอย่างโดรนเรามันจะ hop ขึ้นก่อน
มันเลือกได้
ว่าให้ตำแหน่งกับโอ
เนี่ย
กี่เมตรเหรอ
ใช่
เอาได้เหมือนกัน
อันนี้ผมตั้งไว้ 3เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไง
แค่สาม ถ้าเกิดขึ้นสูงมันก็เปลืองพลังงานเราอีก
ใช่ครับ สไลด์ก็ได้เหมือนกันตอนสไลด์นะให้ชูดไปกี่เมตร
อืม
ตั้งได้หมดแล้ว สัญญาณหลุด มันก็อยู่กับที่ผมตั้งไว้อยู่กับที่ เดี๋ยว
สัญญาณหลุดก็
เนี่ย RC Signal Loss น่ะ
แต่โอกาสน้อยมากที่หลุดอะ
ผมเคยหลุดที
เพราะอะไรวะ
ไม่รู้ว่า complain ไปหาจีนมันก็ว่าช่องสัญญาณชนให้ผมลองเปลี่ยนมานะ
แต่มันมีตั้ง auto ไหมเหรอ
ไม่มันเลือกเนี่ยมันจะเป็นช่อง RC นะ
อ๋อมันมีให้เลือกแบบนี้
เมื่อก่อนมันมาคือช่อง0ตอนนี้ผมย้ายมาช่อง7แล้วตั้งแต่ที่เป็นตอนนั้นนะ
ก็ไม่เป็นอีก
มันก็ไม่เป็นอีกเลย
อ๋อ
ไม่ปกตินะเราบินอยู่น่ะปิดรีโมทได้เลยนะพี่ โดรนนะมันจะทำงานไปจนยาหมดแหละ
อืม
เพราะว่าไอ้ที่มันโหลดข้อมูลไปมันขึ้นไปถึงลำ
อ่า ใช่คราวนี้พอยาหมดปุ๊บเราปิดรีโมทปุ๊บเดี๋ยวมันก็กลับมาจอดของมันเอง
ไม่อะถ้าเราตั้งไว้อยู่กับที่อะ
อ๋อ
ถ้าต่อไม่ติดมันก็บินอยู่อย่างนั้นแหละ
เออ
วันนั้นผมก็บินอยู่อย่างนั้นแหละดีนะเป็นนาคุมเลนที่แบบ
อ่า
นาพื้นแย่ๆต้องไปรอมันจนกว่าแบตจะอ่อนมันถึงจะลง
เออ โอ้โหเออใช่ถ้าลงแล้วเป็นนาน้ำก็เรียบร้อยดิแต่มันค่อยๆฮอปลงอยู่แล้ว
มันไม่ค่อยมีแล้วพี่ถ้าเป็นนานะ
เออ
ปกติบินอยู่นะปิดรีโมทเปิดใหม่มันก็ต่อแต่วันนั้นนะทำไงมันก็ไม่ต่อ
เออ แต่
แต่ก็ DJI มันก็ safe มันไม่หลุดไอ้แล้วล่วงไปเลย
ใช่ใช่ใช่ ดีใจมันมีเรื่องความปลอดภัยไง
ครับ
ยังไงแม่งก็ล็อกคอปอยู่กันแหละ
ก็วันนั้นยาหมดอะไอ้รีโมทหลุดอะอยู่ๆแดงไปเลยปุ๊บหลุดไปเลย โดรนก็พ่นอยู่
อ้าวชิป
บังคับก็ไม่ได้เพราะว่ายามันยังอยู่ไงมันก็ต้องพ่นไปจน
ทำไง แล้ว อันนี้เราก็ต้องรีบ reboot ไอ้รีโมทมาใหม่
กระโอ้โหวันนั้นน่ะ5-6 รอบอะไม่ได้สรุปปล่อย
เออ
โดนยาหมดปุ๊บมันก็บินลอยอยู่งั้นนะมาจนแบตเหลือ 10% นะ15 นาทีอะพี่
ลงแล้วก็ลงเอง
ลงปุ๊บเปิดใหม่ย้ายช่องหายเลย
อืม ก็มาในที่นาเนาะมันก็จำเป็นต้องมีเครื่องปั่นไฟ อันนี้ของแนทเขาใช้เป็นเครื่องปั่นไฟไอ้ตัวดีเซล generator 7,000 วัตต์เป็นเครื่องดีเซล ของแนทก็จะมี ระบบตัวชาร์จ2ตัวเลยใช้ตัวชาร์จ2ตัว นะครับแล้วก็มีพัดลมช่วยเป่าหน่อยนี่รถทำงานจริงๆเลยคันนี้ ของแนทมีแบต2ตัวแล้วก็ที่ แบตไม่ใช่แบต4นะครับแล้วก็ที่ชาร์จ2
ก็เห็นเขาบอกกันเรื่อง GPS ข้างในตัวนี้นี่แหละนะผมว่า
มันอาจจะไม่เหมือนกันนะเนาะแต่ว่ามันก็ smart remote ตอนนั้นพี่จะเอามา smart remote อะอาทิตย์มันเอามาไงอาจารย์อาทิตย์นะ มันสามารถต่อ HDMI เวลาเราเอาโดรนบินแล้วมันสามารถเอา HDMI ออกจอภาพได้ไง
ก็เนี่ยอันนี้ก็มี
เออใช่ก็มันมี HDMI แต่ถ้าเกิดไอ้รีโมทคู่ตัวโดรน ที่เป็นตัวใหม่ Air 2มันไม่มีไงมันไม่มีให้
ตาที่เขายังเล่นอยู่ไงนะ
เล่นก็เพิ่งซื้อมาไงเอาของตากุ้งมา40,000ถ้วนไง
Air 2S อะ
เออ Air 2 เอ้ไม่ให้ Air 2 Air 2 2เลย Mavic Air 2 เพิ่งเอามาก่อน Air 2 ออกไง Air 2S ออกอะ Air S ออกอะ มัน เอา
Air S ดีกว่าใช่ไหม
ก็เซ็นเซอร์มัน1 นิ้วมันได้ภาพ dynamic range ที่ดีกว่าไง แล้วมันมีเซ็นเซอร์ป้องกันชนด้านบนไง มาแล้วครับตัวทำงาน